แต่ก่อนอื่นนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆนะครับท่านสามเหรียญนี้ มันจะมีติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากพอสมควรนะครับท่านราคาก็ ยู เอ็น ซี ก็โอเคอยู่นะครับตอนนี้ครับสองเหรียญนี้นะครับแต่ถ้าเป็นปกติ เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ได้ยินข่าวมา เมื่อกี้นี่เองครับตัวมหาอาจารย์อาจารย์ก็บอกมาเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า อาจารย์เข้าห้องประประมูลนี่บ่อยครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ สิบบาท สามเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินพอสมควรนะครับท่านผม คือมันก็มีบางเหรียญที่ผมซื้อมาครับ แบบนี้นะครับ แต่เหรียญนี้ไม่ได้ซื้อครับเพิ่งได้มาเมื่อสามสี่วันก่อนนี่ครับเหรียญนี้ครับ ดูสิครับภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับตัวหนังสืออาจจะบางนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พระเศียรใหญ่อย่างเงี้ยก็โอเคนะครับสวยงามมากไม่เบารัชกาลที่เก้าครับ กรอบเฟืองนี่ครับกรอบเฟืองสลับเรียบครับดูดีๆตรงนี้ครับเนี่ย แบบนี้โอเคเลยนะครับนี่สวยงามไม่เบาครับ แบบนี้มันน่าเก็บสะสม ไหมครับมันใสวิ่งขนาดนี้ นี่ครับ นี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับ ประเทศไทยครับอักษรเบลแล้วปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับท่านเหรียญนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้ผลิตเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับท่านเพราะว่า ผมไม่มีข้อมูลเหมือนกับอาจารย์ผมครับ อาจารย์ผมมีข้อมูลข้อข้อมูลครบหมดเลยแต่ผมไม่มีครับ ผมก็เลยกำลังหาซื้อหนังสือสักเล่มอยู่ให้อาจารย์ติดต่อให้อาจารย์ก็บอกว่าเขายังไม่ผลิตออกมาเลยอะไรก็ไม่รู้งงๆอยู่นี่ครับ ผม รอมาสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับนี่จะไปซื้อนี่มันอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้เนี่ย สวยงามนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ย แบบนี้ พูดตรงๆครับ ผมเก็บแน่นอนครับแบบนี้เพราะสมบูรณ์แบบมากเลยครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีนะครับมีอยู่ในมือเดือนนี้ครับเอาไปล้างสักครั้งสองครั้งหรือไม่ต้อง ล้างก็ได้แบบนี้เก็บได้เลยครับถ้าพูดกันตรงๆนะครับก็เก็บได้ครับแบบนี้ครับ มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยเป็นพระเศียรเล็กครับ นี่ครับเหรียญที่สองเหรียญนี้ครับนี่ สวยงามครับตัวหนังสือจะ แตกต่างจาก นี่ครับ แตกต่างจาก พระเศียรใหญ่ครับนี่ครับ ดูตรงนี้เลยครับภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับเห็นชัดเจนมากเลยครับ แล้วก็รัชกาลที่เก้าชัดเจนเช่นกันครับ แบบนี้ไม่เก็บไม่ได้แล้วนะครับเหรียญนี้สมบูรณ์แบบมากเลยครับแบบนี้ครับแต่ยังไม่ทำการล้างครับสำหรับสามเหรียญนี้ไม่ทำการล้างสักเหรียญเลย แต่สำหรับเหรียญนี้เหรอครับ มันเท่าที่ผมดูนะครับ ดูที่ครับขอบเฟืองก็โอเคครับเนี่ย เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับเท่าที่ผมดูนะครับ สวยงามไม่เบาครับแบบนี้ นี่แบบนี้มาดูครับด้านหลังกับประเทศไทยครับตัวหนังสือก็ชัดเจนเช่นกัน อักษรเบลครับเนี่ย แต่จะดำปีนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้าง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับท่าน สำหรับปีนี้ครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างสิบบาทแล้วก็สิบครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับท่าน น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ แปดจุดห้า กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญสิบบาท พระเศียรเล็กนี่ครับ เท่ากันกับพระเศียรใหญ่นี่นะครับ นี่ครับ เท่ากันเป๊ะเลยครับ น้ำหนักเท่ากัน แล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากันครับ นี่ครับสองเหรียญผ่านไปแล้วนะครับ พระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กครับ มาดูเหรียญที่สามอีกทีครับเนี่ย ภูมิพลอดุลยเดชครับ รัชกาลที่เก้าอยู่ด้านหลังนะครับ อันเหรียญนี้ยิ่งสวยงามไปใหญ่เลยครับเนี่ย น่าเก็บสะสมมากครับแบบนี้ครับ บรมรูปโอเคครับ สมบูรณ์แบบ มาดูด้านหลังครับ ประเทศไทย ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ สามสิบเจ็ดนะครับเนี่ยผลิตเยอะครับ เป็นร้อยกว่าล้านเหรียญเลยครับเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย เจอบ่อยมากครับไอ้ตัวนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยผมเจอบ่อยมาก แทบจะทุกวัน เมื่อสี่ปีก่อนวันละห้าหกเหรียญด้วยซ้ำครับ แต่เดี๋ยวนี้เหรอ ไม่ครับ อาทิตย์หนึ่งเจอครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนนี้ครับ เจอบ่อยมาก แต่ตอนนี้มันจะหมดแล้วไงครับ มันก็เลยหายากหาลำบากมากเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับก็จะได้แต่เหรียญโอ้ย ดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ โอเคเหมือนกันครับ ก็มีรอยบุ๋รอยบี้เป็นปกติธรรมดานั่นแหละ ตามที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้ามีนะครับ แบบนี้ครับ อย่าลืมครับ แต่ผมขออย่างหนึ่งคืออย่าไปตัดหางเลขเกตหรอกนะครับ อย่าไปตัดเด็ดขาดเลย ติดคุกนะครับ ของอย่างนี้ไม่ใช่ของเล่นๆเลยนะครับ